อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2559 ผมพาท่านมาที่ ริมกว๊านพะเยา พาท่านมาชมวิถีชีวิตของนกปากห่าง ซึ่งเช้านี้ฝูงนี้กำลังหากินหาปูหาปลา กินที่ ริมกว๊านพะเยา บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ซึ่งก็เป็น วิถีชีวิตและเป็นบรรยากาศ ของธรรมชาติที่งดงามยิ่ง ปีนี้นับว่าเป็นปีที่จังหวัดพะเยา ประสบภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วง ทำให้ปริมาณน้ำ ในกว๊านพะเยา ลดน้อยลง จำนวนมากทีเดียว โดยเฉพาะแหล่งน้ำสำคัญต่างๆของกว๊านพะเยา แม่น้ำสาขาต่างๆในเขตพื้นที่ ของจังหวัดพะเยา ก็ ขาดน้ำประสบภาวะ ปัญหาภัยแล้ง กันทั่วทุกหย่อมหญ้า สำหรับจังหวัดพะเยา ก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกร ทั้ง9อำเภอ ซึ่งก็ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาวะภัยแล้งนี้ ก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน อย่างยิ่ง การเกษตร ต่างๆก็ ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนื่องจากขาดน้ำ ฝูงนก ปากห่างนี้ตามที่ได้ติดตามข่าวสารทาง สื่อทางหนังสือพิมพ์ ก็ได้ทราบข้อมูลว่าฝูงนกปากห่างนี้เป็นฝูงนกที่มาจากไซบีเรีย และก็มาถึงที่จังหวัดพะเยา ก็ ลงหากินที่ บริเวณที่ริมกว๊านพะเยา แห่งนี้ เนื่องจากว่าน้ำกว๊านพะเยานะ ในช่วง ปีนี้เนี่ย ลด ปริมาณลงมากทีเดียวทำให้น้ำตื้นเขิน นกสามารถเดินได้ในกว๊านพะเยา หากินจิกหากินหาปูหาปลา จากภาวะวิกฤตการณ์ภัยแล้ง และก็วิกฤตเศรษฐกิจ ที่เราได้ทราบกัน ส่งผลกระทบต่อวิถีความเป็นอยู่ และอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง การขาดแคลนน้ำ ส่งผลกระทบต่อปัญหาต่างๆ ปัญหาความยากจน เป็นต้น ทางจังหวัดพะเยาเอง ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อที่จะช่วยเหลือ ในเรื่องอาชีพและเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์เสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งหรือแนวทางเดียวก็ว่าได้ที่จะสามารถ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ลืมตาอ้าปากในช่วงวิกฤตภาวะภัยแล้งแล้วก็ วิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชน ได้ร่วมกันบูรณาการ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ทุกหมู่บ้าน ทุกหย่อมหญ้า รวมทั้งสิ้นก็ 779 หมู่บ้าน เพื่อที่จะส่งเสริมให้ชุมชน ได้มีการขับเคลื่อน ในการ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงภาวะภัยแล้ง โดยการส่งเสริมให้ประชาชน ได้ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนั้น ก็มีนโยบายที่จะ พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ก็เป็นโอกาสที่จังหวัดพะเยามี ได้กำหนดเป็นวาระของจังหวัดในการขับเคลื่อนงาน พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนนี้ ทางกรมการพัฒนาชุมชนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้รับผิดชอบในการ ฝึกอบรมสร้างแกนนำ หมู่บ้านทั้ง 779 หมู่บ้าน โดยในช่วงที่ผ่านมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ได้กำหนดการฝึกอบรม แกนนำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนทั้งสิ้น 2,500 คน หมู่บ้านละ 3 คน ทั้ง 9 อำเภอ เพื่อมารับการ ชี้แจง ในนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อน โดยจุดที่ 1 ได้ดำเนินการที่อำเภอดอกคำใต้เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ณ โรงเรียนดอกคำใต้ วิทยาคม ประกอบไปด้วย อำเภอ ดอกคำใต้อำเภอภูกำยาว จุดที่ 2 ได้ดำเนินการที่ โรงเรียนปงรัชดาภิเษกอำเภอปง กลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย อำเภอปงอำเภอ เชียงม่วนและอำเภอจุน จุดที่ 3 ได้ดำเนินการที่ โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม กลุ่มเป้าหมายจากอำเภอเชียงคำและอำเภอพุซาง และจุดสุดท้ายได้ดำเนินการเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ณ ที่ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีคมคำ จากอำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจ กลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้น 759 คน ตอนนี้ นก ปากห่างก็ได้เคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ นำฝูง ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือที่ ห่างออกไปอีกนิดนึงในกวานพะเยานะครับ สำหรับผู้นำชุมชนหรือผู้นำแกนนำต่างๆ 2,500 กว่าคนนี้หลังจากฝึกอบรมแล้วได้รับทราบนโยบายแล้วก็จะกลับเข้าสู่ภูมิลำเนา ขยายเครือข่ายแกนนำอีกหมู่บ้านอย่างน้อยละหมู่บ้านละ 30 คน เพื่อที่จะไปขับเคลื่อน เศรษฐกิจพอเพียง ในระดับชุมชน ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน อย่างน้อย10%ปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการส่งเสริม อาชีพ และการช่วยเหลือยกระดับ ครัวเรือนยากจน ต่อไป ภายใต้การขับเคลื่อนกระบวนการเรื่องแผนชุมชน แผนท้องถิ่นแผนอำเภอ และแผนจังหวัด